อันนี้เรื่อยๆอ่ะ
สวัสดีพี่น้องครับผม ตอนนี้ละอยู่หอประชุม ศูนย์พักพิงครับอยู่อำเภอละหานทรายครับพี่น้อง ก็มีเข้ามาเรื่อยๆครับ ทีมงานครับ ผู้อพยพก็เข้ามาเรื่อยๆครับ
เรื่อยๆเป็นแล้วก็ขายตังค์
อีอีแม่มาจากไสก่อนครับ
นี่มาจากอาหารอัน
บ้านหนองเวียง
น้องแว่งน้องใจ
โอเคนหงอนไก่ จากนี้สิบกว่าโล
เออเท่านั้น
ได้ยิน ได้ยินเสียงปืนเลยติ
ได้ยินอยู่อยู่บ้าน
เอ๊ะได้ยินตลอดเลย
อยู่นี่ก็ได้ยินแน่อยู่ หักว่าดังแห้ง
มันยิงตลอดเลยติ
ตลอด มือนี่ตลอดเลยมือนี่
เนี่ยมาจาก
ตั้งแต่สี่โมง หมดบ่าย
เออ
ว่าบ่ายสิเอาไงลากไล่ออกมา
สิแม่นซะได้บุเนาะเนี่ย
จากแล้ว
อันนี้มารับไปไสเนาะมารับกลับบ้านหรือมารับไปไสเนาะเนี่ยเนาะ
เราไปใส่กับมูเขาต้องไปใส่เขาต้องไปไป
พี่น้อง
ต้องต้อง
เอาอีแม่ข่อยไปไสเนาะเราก็ย่างแปะสิบ่ได้แล้วเดะนี่ แนวผู้เฒ่าเนาะ
ก็ได้ก็ได้หางแล้วก็มีเกลือข้าเปียก
เด้
ไปมองอื่นหรือว่าบ่มีบางครั้ง
ไปไสเนาะครับนี่ วังน้ำเขียวอ๋อ เอาย้ายไปวังน้ำเขียวครับ พุ่นละเลยปักธงชัยไปพุ่นละ ย้ายไปอพยพไปอยู่นำพี่นำน้อง ครับ นี่ก็พี่น้องเพื่อความปลอดภัยเนาะ ย้ายไปอยู่กับพี่น้องอยู่อำเภอวังน้ำเขียวครับ พี่น้องเพิ่นมาจากทางตำบลหนองแวง ตำบล ครับ สถานการณ์อยู่ ศูนย์พักพิงอำเภอละหานทรายพี่น้อง ก็บ่กล้าเข้าไปถ่ายข้างใน <laughs> ย้านเจ้าหน้าที่เพิ่นว่า แต่ว่ามีผู้มามาเพิ่นย้ายมานี่ครับ มามาบอกง่ายๆคือมาเปลี่ยนถ่ายอยู่นี่ครับผู้ลางคนก็มีหม้องไปต่อก็ไป
เออ
เพื่อความปลอดภัย
แม่
อีแม่อยู่นี่เลยบ่ได้นอนอยู่นี่หรือว่าสิไปหม้องอื่นอยู่
สินอนอยู่นี่ล่ะ
นอนอยู่นี่ซะก่อนเนาะอยู่นี่ก็ปลอดภัยอยู่ดอกแม่แต่ว่าก็ต้องรอเบิ่ง
จ้ะ ปลอดภัยก็เฮ็ดจังไดก็รอรอเบิ่งก่อน
รอเบิ่งอั่นประกาศทางราชการเอา
นั่นล่ะ
ว่าสิเป็นจั่งใด
อันบ่คือก็ออกไปทางนอกอีกสิ
อืม ไปถามเพิ่นกันเรื่องครับสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้ ผู้เขาอ่านผู้ขาย่างไปถามเขาเจ้าว่าเพิ่นให้ถ่ายบ่บ่ก็บ่ทันมีคำตอบบ่กล้าถ่ายครับ เดี๋ยวมาเว้าอยู่ทางนอกก็แล้วกันในหอประชุมตอนนี้มีผู้อพยพประมาณยี่สิบถึงสามสิบคนครับ กินข้าวง่ายไปกินข้าวสวยไปแล้วแม่
แล้ว
กินแล้วเนาะเอาให้ตลอดปลอดภัยเพิ่นกำลังย้ายครับ อันนี้คือไปส่งต่อครับไป ไปอันวัดป่านางรอง ไปวัดป่านางรองครับไป
บอกหรือว่า
ครับไปสนามช้างครับ
ก็แม่มันแหง
ขออนุญาตถ่ายอยู่ไกลพี่น้องเขาไปถ่ายทางในบ่ได้ครับ เพราะว่าถามเพิ่นแล้วเพิ่นบ่ทันได้ให้คำตอบบ่กล้าถ่ายนี่ครับ
นี่ก็หายากอยู่ไว้ก่อน
เฮ้ยฮ้อน
ไม่เขาก็ให้เขาเป็นหนองกี
เพิ่นไปไสต่อครับนี่ ไปหนองกีไปเองบ่ครับมีรถไปเองเนาะเอาครับผมญาติพี่น้องก็ไปทางนี้ผมหม้องนี้บอกง่ายๆคือหม้องนี้มันก็บ่แน่อาจสิได้ย้ายอีกไหม
เออก็แม่นอยู่
มันอาจสิได้ย้ายอีก
มัน
ง่ายอยู่
เพิ่นว่า
ก็ใกล้ใกล้
แล้วแหละ
เออ
นั่น
ง่ายไปนั่งร่องบุรีรัมย์
เพราะมันอยู่ใกล้เห็นบ่
เขาก็บ่ไป
อีแม่เราว่าเสียงดังเสียงปืนดังตลอดเลยติครับเมื่อคืนนี่เห็นบ่
เออมันขึ้นอย่างงดอยู่มาโมงเช้า
มาเมื่อเช้าดังคักเลย
ใส่คือเปลือกย่อมให้
เออค่ะ
นะครับพี่น้องเป็นใหญ่มาจาก
ได้
ตำบลหนองแวงครับตำบลหนองแวงมันสิอยู่ทิศ
มีชายแดน
ตะวันออก เฉียงใต้ติดเขมรเลย
ติดแดนเลย
ติดชายแดนเลยเนาะตำบลหนองแวง
บ่มีบ้านทางอื่นไปเลย
บ่มีเลย ออกจากนี้ไปก็เป็นเขื่อนทางไอ้บ้านงอนไก่นั่นบ่แม่
เออเออก็มันก็ไปจังที่
ถาม คุณนี่นี่
อืม
บ้านมันเรียงกันไปจัง
ติด ติดชายแดนเลย
ชายแดน
อืม
ไปลงทุนก็พูดแน่เบิ่ง
เนี่ยมึงเขมรอยู่ทางล่างเลย
เรียนอยู่ทางล่างไฟใหม่เฮามันอยู่อยู่ที่ที่
เออ
ทางนี้มันสูงมันบ่ไกลขึ้นดอก
แต่ว่าก็ได้ยินเสียงปืนคือเก่า
นี่
อืม
คนมีรถแจ๊คจะไม่ไปเลย
แถวนี้คือยังพี่น้องหลายคนคือยังผมบอกในคลิปแรกพี่น้องมันเป็นพื้นที่ของเฮามันสูงกว่าหลายครับแถวบาละเนี่ยแถว
จ้า
นี่ครับพื้นที่ของเฮาสูงครับเป็นภูเขา
หลาย
คันขึ้นมาหาเฮามันต้องปีนเลยไหม
ทางนี้มันที่ลาวเลย
อ๋อ
เสมอ
ตอนนี้ครับสถานการณ์ล่าสุดอยู่ศูนย์พักพิงชั่วคราวครับของอำเภอละหานทรายสรุปว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ส่งต่ออยู่นี่ครับเพิ่นบ่ให้เพิ่นบ่ให้พักอยู่นี่นี่ครับอันนี้เป็นชั่วคราวซื่อว่าอยู่นี่ก็แน่นอนว่าอาจสิได้อาจสิได้เคลื่อนย้ายอีกอาจสิได้อพยพอีกรอบอืม
เอ้ยเดียวอยู่บ่
ใจก็ไผ่ ถามเป็นอย่างสอง
นี่ครับ บรรยากาศล่าสุดตอนนี้ครับอยู่
ยังว่าเป็นเดือดร้อนโอ้
ที่ว่าการอำเภอละหานทราย
ยยอมยอม
เอ่ออิหยังครับแม่
ยอมมันเดือดร้อนสองสามเทื่อไรบ่ไหว
เออ มันเดือดร้อน นี่ง่าย
ที่บ้านแง่จะก่อนแต่แล่นออกแล่นเขาคือกัน
มาแล้วเนี่ยอ่ะผมได้ยินแต่ข่าว
จ้ะ
ว่ามันบุกขึ้นมาเลยว่าที่ว่า
อันนั้นกับหอบลูกหอบหลานแล่นคือกัน
เออ
ชุดนั่นก็ได้ลูกปืนนี่มันแดงง่ายใจลายใจลายตก
โอ้ยครับอีแม่เราประสบการณ์เรา
แต่ว่าไงมันอีหยังพวกนั้นมันหมวดเขมรโอ้หมวด
เออ
อันเขามาเรียนให้หยังก็จัก
เขมรนั่นแหล้ว <laughs> ประสบการณ์การอพยพอีแม่เราสามรอบแล้วนี่นี่
นี้เลย เฮ้ยใจใจ
<laughs> อพยพสามเที่ยแล้วที่ชีวิตเนี่ย
จ้า
อ๋อบ่ได้อบอีกแล้วครับบัดนี้ ไปครับเพิ่นส่งต่อครับง่ายๆ เพิ่นส่งต่อครับบ่ให้พักนี่ครับเพราะว่าอยู่นี่ก็บ่ถึงขั้นว่าปลอดภัยครับ เอาโชคดีโชคดีครับเดินทางปลอดภัยครับผม ไปแล้วครับอีกคันหนึ่ง ก็มาเรื่อยไปเรื่อยครับต่อมาเรื่อยๆครับ อันนี้ไปหนองกี
ไอ้ผู้แรกบ้านเก้าคุณละ
บ้านเก่าอยู่พุ่นติแม่
จ้า
อันนี้เพิ่นบ้านเก่าเพิ่นอยู่อำเภอหนองกีครับ
เงินพ่อของพี่
เอาโชคดีโชคดีโชคหมานผู้ชายไปไสหมดอ่ะ
ผู้ชายบ่มี
บ่มาหรือว่าบ่มา
มันบ่
บ่มีเลย
จ้า
<laughs> เอาตลอดปลอดภัยแม่เอ้ยไปพุ่นก็ห่างแล้วล่ะ หนองกีก็ได้ ครับขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผม
ยังจะหลาน ยังจะหลานน่ะอยู่ไหนจังมันออกไปทางไหนมาทางไหน
เออหลานก็ไปคือกัน
ไปตัวหมู่เนี่ยมันอยู่
เอาปลอดภัยแม่ปลอดภัย ขอบคุณพี่น้องหลายครับผมล่าสุดอยู่ที่ว่าการอำเภอละหานทรายครับพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีบ๊ายบายปุ้นปุ้น